ฮ่องกงแม้จะมีการคุมตัวเลขได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแม้ว่าการติดเชื้ออาจจะมีพอหลอมแหลมหลอมแหลมอยู่บ้างเนี่ยแต่ตอนนี้ทำยังไงนะครับที่จะทำให้ฮ่องกงเนี่ยมีคนกลับไปเที่ยวมีคนกลับไปจับจ่ายใช้สอยมีคนกลับไปมองว่าฮ่องกงนั้นเปรียบเสมือนกับเมืองที่ไม่มีการหลับไหลในแถบเอเชียเรื่องนี้ปรากฏว่าห้างสรรพสินค้ายักษ์ใหญ่แต่ละแห่งนี่นะครับต้องการอยากจะให้คนฮ่องกงมาดีนะครับหรืออาจจะเป็นคนจีนที่เดินทางมาโดยรถไฟความเร็วสูงเนี่ยนะครับซึ่งยังอนุญาตข้ามไปมากันได้เนี่ยไปจับจ่ายใช้สอยมากที่สุดบางห้างตัดสินใจนะครับทุ่มแจกทั้งบัตรคูปองเงินสดแจก iPad และของขวัญต่างๆเพื่อดึงคนเข้าห้างให้ได้มากที่สุดนะครับ ถ้าจะกลับไปดูจริงๆตอนนี้ รัฐบาลฮ่องกงเองก็พยายามจะกระตุ้นการใช้จ่ายจากคนภายในฮ่องกงเป็นหลักก่อนรวมถึงชาวจีนที่เดินทางข้ามพรมแดนมานะครับเพราะว่าหลังๆเนี่ยเราก็พบว่านักท่องเที่ยวในฮ่องกงส่วนใหญ่เนี่ยขาใหญ่เบอร์หนึ่งเนี่ยคือจีนแผ่นดินใหญ่คือชาวจีนแผ่นดินใหญ่พักหลังๆเนี่ยชาวอาเซียนที่ไปเที่ยวฮ่องกงเนี่ยมันน้อยลงไปเรื่อยๆนะครับตัวอย่างเช่นคนไทยก็ถือว่าไปฮ่องกงน้อยลงละส่วนใหญ่จะเบนเข็มไปที่ไหนฮะญี่ปุ่นกับเกาหลีใต้นะครับทีนี้มาตรการตรงนี้ก็ทำให้ รัฐบาลฮ่องกงเนี่ยกระตุ้นการใช้จ่ายโดยการใช้มาตรการแจกเงินให้กับทางด้านคนที่อยู่ในฮ่องกงอย่างถาวรเนี่ยแต่มีอายุ 18 ปีขึ้นไปเนี่ยคนละ 10,000 ดอลลาร์ฮ่องกงแจกให้คนละ 40,000 เลยนะฮะซึ่งเชื่อว่าคนที่จะได้รับประโยชน์จากการแจกเงิน 10,000 ดอลลาร์ฮ่องกงหรือ 40,000 เนี่ยมีอยู่ประมาณ 7 ล้านคนที่อยู่ในฮ่องกงและการแจก 40,000 คนต่อคนน่าจะทำให้เกิดการจับจ่ายใช้สอยในฮ่องกงได้นะครับ ในขณะเดียวกันนั่นคือภาครัฐทีนี้ภาคเอกชนทำยังไงครับซันฮงไข่ ซันฮงไข่นี่เป็นบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดเบอร์หนึ่งของฮ่องกงเลยนะฮะซึ่งมีห้างสรรพสินค้าในเครือที่มาเช่าตัวอาคารของซันฮงไข่เนี่ย24 สาขาเขาก็ใช้มาตรการไม่ต่างจากรัฐเลยคือใช้บัตรกำนัลเงินสด เน้นไปที่คนที่มาเดินช้อปปิ้งในวันหยุดสุดสัปดาห์รวมถึงวันหยุดที่เป็น long weekend พ่วงด้วยวันหยุดราชการนะครับเดือนไหนฮะทั้งกรกฎาคมนะครับ July นะฮะโดยลูกค้าที่มียอดใช้จ่ายมากที่สุดในแต่ละวันนะฮะในเดือนกรกฎาคมเนี่ยจะได้รับบัตรกำนัลเงินสดมูลค่า 40,000 บาทหรือ 10,000 ดอลลาร์ฮ่องกง ทำต่างกันนะฮะรัฐบาลฮ่องกงนี่แจกไปก่อนเลยครับ 40,000 บาทหรือ 10,000 ดอลลาร์ต่อคนให้กับคนที่อาศัยอยู่ในฮ่องกงตั้งแต่อายุ 18 ปีขึ้นไปซึ่งมีคนจะได้รับประโยชน์เนี่ยประมาณ 7 ล้านคนแต่ทางฝั่งเอกชนเขา ให้ทำเป้า <laughs> คือถ้าคุณไปช็อปทำเป้าได้ก็ถึงจะแจกบัตรกำนัลเงินสด 10,000 ดอลลาร์ฮ่องกงหรือ 40,000 บาทใน 24 สาขาของบริษัทพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ที่ใหญ่ที่สุดของฮ่องกงคือซันฮงไข่นะครับ เพราะฉะนั้นคุณต้องช็อปและทำยอดมากที่สุดในเดือนกรกฎาคมเนี่ยถึงจะได้เงี้ยบัตรกำนัลเงินสดนะฮะ 40,000 บาทนะฮะ แล้วนอกจากนั้นเนี่ยนะครับแน่นอนครับการจัดลดราคาในห้างสรรพสินค้าสาขาทั้งหมด 24 สาขาของเขานี่ก็ต้องทำนะครับโดยมีการลดราคาตามห้างสรรพสินค้าหลัก 12 สาขานะครับแล้วก็มีการแจกบัตรกำนัลเงินสดแตกต่างกันไปนะครับ 30-80 ดอลลาร์ฮ่องกงสำหรับคนที่ไม่ได้ใช้จ่ายจนกระทั่งเป็น top spender หรือสูงสุดในแต่ละวันแต่อาจจะมีการใช้จ่ายไม่ต่ำกว่า 500 ดอลลาร์ฮ่องกงเนี่ยนะครับก็จะได้ไปบัตรกำนัลเงินสดคนละ 30-80 ดอลลาร์ฮ่องกงก็ 320 ถึง 318 บาท อันนี้ก็จะใช้ในช่วง 29 มิถุนายนถึง 26 กรกฎาคมนะครับในขณะเดียวกันเนี่ยนะครับมีแจก iPad ด้วยนะครับก็มีแจก iPad บางห้างเนี่ยนะครับยกตัวอย่างเช่น Fortune REIT Fortune REIT นี่ก็เป็นกลุ่มพัฒนาอสังหาริมทรัพย์รายใหญ่อีกเจ้าหนึ่งนะฮะอันนี้ประกาศแจก iPad แถมด้วยบัตรกำนัลเงินสดซุปเปอร์มาร์เก็ต10,000 ดอลลาร์ฮ่องกงก็ 40,000 บาทเหมือนกันนะฮะอันนี้ใจป้ำด้วยนะฮะให้กับลูกค้าที่จ่ายช็อปมียอดสูงสุดในห้างสรรพสินค้าในเครือ 16 สาขา เรียกได้ว่าคือดึงกำลังซื้อกันเต็มที่นะฮะในฮ่องกงนี่นะครับไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยนะครับโอกาสในการจะฟื้นตัวเนี่ย ก็จะยากมากๆนี่คือกลยุทธ์ของห้างสรรพสินค้าในฮ่องกงที่ตัดสินใจจะทำรูปแบบนี้ไม่อย่างนั้นแล้วไปต่อกันไม่ได้จริงๆนะครับ